เป็นเวลานานหลายร้อยปีมาแล้วที่ผู้คนได้กล่าวถึงงานช่างฝีมือแห่งเมืองเพชรบุรีโดยเฉพาะงานปูนปั้นอันเลื่องชื่อของพวกเขาจนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นที่ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน
งานปูนปั้นของเพชรบุรีเนี่ยเขามีชื่อเสียงมานานแล้วเท่าที่สืบพศของเมืองพริบพลีมีงานปั้นเก่าที่สุดเนี่ยพศสามร้อยกว่าๆถามว่าเมื่อพศสามร้อยกว่าๆเนี่ยมันมีอะไรให้เราเห็นบ้างก็มีพระพุทธรูปไม่มีเกศไม่มีมวยผมซึ่งใกล้เคียงกับสมัยพุทธเจ้ามากเพราะเดรัจฉีเรียกกับพระพุทธเจ้าว่าสมณะโลนอันเนี้ยเป็นเครื่องยืนยัน
แต่มรดกภูมิปัญญาด้านงานปั้นปูนนี้ก็มีธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมาว่าจะต้องถ่ายทอดให้แก่ญาติพี่น้องหรือลูกหลานภายในครอบครัวของผู้เป็นช่างเท่านั้นและเมื่อเป็นเช่นนี้คนต่างถิ่นอย่างอาจารย์ทองร่วงที่ต้องการจะเรียนรู้วิชาปั้นปูนจึงต้องพยายามหาหนทางเพื่อที่จะก้าวข้ามข้อจำกัดนี้ไปให้ได้
ผมเป็นคนสมุทรสงครามมาเห็นงานช่างเมืองเพชรก็มาสมัครเป็นศิษย์ครูพินแต่ช่างเมืองเพชรเขาไม่รับลูกศิษย์เขาไม่รับสอนใคร แต่เขามีเงื่อนไขว่าถ้าหากว่าทำได้เนี่ยท่านจะจ้างคือไม่รับลูกศิษย์แต่รับลูกจ้างก็เริ่มตั้งแต่ตำปูนแล้วชี้อะไรก็ต้องทำได้ทันทีอย่างนั้นละจ้าง ที่ผมทำได้นะไม่ใช่ว่าฝีมือวิเศษอะไรหรอกเพราะผมเป็นเด็กบ้านสวนนะมันปั้นดินเล่นมาจนคล่องแล้วอ่ะ
มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับงานปั้นปูนก็ใช่ว่าจะต้องสืบเชื้อสายมาจากสกุลช่างเมืองเพชรแต่เพียงแห่งเดียวเท่านั้นเพราะงานปูนปั้นในภาคอื่นๆช่างฝีมือในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเทคนิควิธีในการทำที่แตกต่างกันออกไป
สูตรของทางเหนือเขาก็มีสูตรของเขาทางเมืองเพชรก็มีสูตรของเขามาสมัยกรุงเทพเนี่ยก็มีสูตรและฝีมือต่างออกไปอีกในชิ้นงานเนี่ยจะบอกได้ว่าใครถ่ายทอดไปถึงใครอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
สิ่งแรกที่คนเป็นช่างปั้นจะต้องเรียนรู้และปฏิบัติให้ได้ก็คือการตำปูนขึ้นมาใช้งานด้วยตัวเองซึ่งในสมัยที่อาจารย์ทองร่วงยังทำงานอยู่นั้นท่านก็ต้องทำวิธีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
สมัยที่ผมทำแรกๆก็ต้องใช้ฟางมาเป็นเส้นใยตำปูนครกหนึ่งตั้งสามวันสี่วันฟางฟางจะแหลกหมดแล้วก็จะต้องไปเอาหนังที่เขาทำกลองอ่ะมาเคี่ยวเอาไข่ของมันทำเป็นกาวหนังแล้วก็มีเปลือกประดูที่จะใส่ไปให้แข็ง มาถึงยุคสมัยนี้เขาไม่ปั้นกันแล้วเขาใช้เทพิมพ์เอาแล้วก็เอาขึ้นไปติดงานช่างปั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายแต่โบราณเนี่ยเป็นเรื่องยาก
เสน่ห์ของงานปูนปั้นไม่ได้มีแค่ลวดลายที่วิจิตรตระการตาเท่านั้นแต่เรายังสามารถรับรู้ได้ถึงอารมณ์และความรู้สึกที่ช่างฝีมือแต่ละคนได้สอดแทรกลงไปในผลงานแต่ละชิ้นซึ่งจะแตกต่างจากงานเทปูนพิมพ์ลายอย่างสิ้นเชิง
งานพิมพ์เนี่ยมันจะกลมกลืนอ้อมโค้งไปไม่ได้มันจะต้องถอดออกมาตรงๆถึงจะเป็นพิมพ์ชิ้นนะมันก็จะต้องมีลักษณะที่ให้เราอ่านออก ถ้าหากว่าเป็นงานปั้นซุ้มนี้อย่างนี้นะพอซุ้มต่อไปเนี่ยบางทีก็ไม่เหมือนแล้วจะใส่อารมณ์อย่างอื่นเข้าไปแล้วแต่พิมพ์เนี่ยมันตายเลยสิบซุ้มก็เหมือนกับสิบซุ้มดูซุ้มเดียวพอ
แม้ว่าการเปิดบ้านเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของครูทองร่วงจะไม่ได้เน้นไปที่การสร้างลูกศิษย์ให้เป็นช่างฝีมือเหมือนอย่างแต่ก่อนแต่ก็ยังมีคุณค่ามากพอสำหรับการสร้างเสริมองค์ความรู้และความเข้าใจในงานมรดกภูมิปัญญาชนิดนี้
ที่เปิดสอนเนี่ยโดยมากเด็กเขาจะมาเรียนเพื่อรู้รู้เพื่อจะได้เอาไปใช้เวลาไปดูโบราณสถานดูงานเก่าๆจะได้รู้เรื่องไม่ใช่เรียนเอาไปทำมาหากิน แต่เรียนเพื่อเป็นช่างก็มีนั่นคือคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็มาหัดเพื่อเอาเป็นอาชีพ
นอกจากนั้นท่านยังได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับยุคสมัยทั้งนี้ก็เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้มองเห็นถึงคุณค่าและจะได้ช่วยกันรักษาภูมิปัญญาชิ้นนี้เอาไว้
การเผยแพร่หรือว่าการสอนอะไรเนี่ยเราก็ว่ากันไปตามรสนิยมของโลกเราจะไปฝืนโลกไม่ได้ถ้าสอนวิธีเก่าเขาก็รับไม่ได้เราก็ต้องหมุนไปตามโลกนะ
จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้อาจารย์ทองร่วงเอมโอษฐท่านเชื่อว่าเป็นผลพวงมาจากภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นกับโลกของเรามาหลายปีดังนั้นกระบวนการคิดค้นวัคซีนหรือการหาวิธีหยุดเชื้อโรคชนิดนี้จึงเป็นเพียงแค่การป้องกันแต่ไม่ได้แก้ไขให้หมดสิ้นไปจากโลกอย่างถาวร ถ้ามนุษย์สามารถหยุดภาวะวิกฤตโลกร้อนลงไปได้ปัญหาเรื่องการระบาดจากเชื้อโรคชนิดใหม่ๆก็จะยุติลงไปด้วยเพราะนี่คือผลพวงที่จะต้องเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเราจึงควรคิดหาหนทางแก้ไขมากกว่าหาวิธีป้องกันอย่างที่หลายๆองค์กรกำลังดำเนินการอยู่